สวัสดียามเช้าพี่น้อง สวัสดีวันยามเช้าวันอังคารครับ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปทักทายพี่น้องยามเช้าครับ งานยุ่งตื่นมาปั๊บก็มีคิวงานให้ได้ออกจากออฟฟิศเลยพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ทักทายทายทักกับพี่น้อง โอ้รถไฟฟ้าทางเทิงพี่น้องบ่ได้พาสาวลาวมาเบิ่งรถไฟฟ้าครับทางเทิงรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าครับผมความเจริญของประเทศไทย มีเรื่องรถถนนพื้นลาดพื้นดิน มีทั้งรถไฟฟ้าทั้งเทิงดิน มีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน ครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีวันอังคารวันที่สิบเอ็ดครับบ่ได้ลงคลิปทักทายพี่น้องยามเช้าเลย งานยุ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องฟ้าวเอารถออกมาดูแลให้ลูกค้าเมื่อวานลูกค้ามายามช่วงเวลาเลิกงาน ถ้าเจ้าก็เลยเลิกงานกันเบิดล่ะมื้อนี้ตื่นเช้ามาก็เลยต้องเอารถออกมาเฮ็ดให้ลูกค้า รถคันที่ผมขับมาอยู่นี่เป็นอ่ารถที่มีปัญหาเรื่องโช้คครับ โช้คหน้าโช้คหน้าเสียขับไปแล้วตับสิพังเลยพี่น้อง มันกระแทกเลยต้องขับรถมาดูให้ให้ลูกค้าเฮ็ดให้ลูกค้าฮอดแล้วพี่น้องร้านโช้คสวัสดีพี่น้องยามเช้าเด้อครับเด้อพ้อคลิปอยู่ไสแหน่พ้อคลิปสาวลาวบ่าวไทยเฮาอยู่หม้องใดแหน่ฝากคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อครับฮอดร้านแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับเพิ่นก่อนสวัสดีครับรบกวนหน่อยรถโช้คหน้าพังขวา
ตาย
ตาย
ซ่อมคู่
ข้างหนึ่งไม่ได้ใช่ไหม
ข้างหนึ่งก็ตายซ่อมข้างนั้นซ่อมข้างนี้หาย เดี๋ยวข้างนู้นก็ตาย
อ๋อ
ซ่อมเป็นคู่
อ๋อต้องเป็นคู่ใช่ไหม
ถูกครับ หน้าคือหน้าหลังคือหลัง
โอเคเอาอ่านานไหมหรือว่าทิ้งรถทิ้งรถ
สองชั่วโมงพี่
ทิ้งรถเนาะขอ
ก็ตัดต่อ
แล้วผมเอาเอาเบอร์ไว้ให้
ได้ครับ
เสร็จแล้วโทรบอกครับพี่น้องเปลี่ยนโซ่คู่ครับเปลี่ยนโช้คคู่หน้านะครับเปลี่ยนรถเอารถมาให้ลูกค้าเดี๋ยวเอาเบอร์ให้แป๊บนึง
ตอนแรกพี่ไปขึ้นช้อยนานๆไม่มีผลละ
โอเค
ปัญหาคือมันมามีการยกลอยขึ้น
อืม
แล้วโช้คมันห้อยสุด
อืม
พอมันห้อยสุดแล้วมันไม่ลง
โอเค
อ่าตอนนี้ถ้าเกิดแก้ไปแล้วผมจะแก้วาล์วแก้อะไรไปให้พี่ด้วย
อ่ะ
ก็คือปัญหาจะไม่มีละข้างหลังก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ข้างหน้า
อ่ะอุ้ยเกือบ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 เออ
อ่ะเอามาอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้แล้ว
อ่ะ
อ่าเบอร์พี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสองสอง
แปดสองสอง
หกห้าสามหก
ห้าสามหกโอเค อ่าซ่อมซ่อมหนึ่งคู่แล้วพันแปด
เสร็จแล้ว ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูพวกเบ้ายางกระแทกถ้ามันไม่เสียไม่ต้องเปลี่ยนใช้ของเดิมหมดเลย
อ่า อ่าโอเคได้
ครับผม
โอเครบกวนด้วย
ได้ครับพี่มีเบอร์ที่ร้านแล้วเนาะ
ครับ เอ่อไม่เป็นไรผมอยู่ในซอยนี่เอง
อ๋อได้ได้
รู้จักกับพี่เมื่อกี้ด้วย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมโทรแจ้งพี่เสร็จแล้วอ่ะ
ได้ครับผมครับพี่ครับขอบคุณครับจ้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับพี่น้อง เอารถมาเฮ็ดโช้คให้ลูกค้า คร่าวๆประเมินราคา ถ้าแม่นบ่มีหยังพังมีหยังหลายก็ โตละ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยบาท ตัวละหนึ่งพันแปดร้อยบาท ต้องเปลี่ยนคู่ว่าซั่น นั่งแท็กซี่กลับครับ สองชั่วโมงนี่ต้องนั่งแท็กซี่กลับ เพราะว่า นั่งท่าบ่ไหวเดี๋ยวต้องไปเคลียร์งานอีก ไปสนามบินน้ำครับ เออ สนามบินน้ำ <coughs> ซอยแก๊สอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมบอก
อ่า ได้
เดี๋ยวไปทางสนามบินน้ำครับ เอารถมาทำโช้ค
จ้ะ
โช้คพัง
รถนี่มันรถตลอดเลยแกได้ต้องแหกแหกแหกอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เช้าของป้านี่สงสัย เกียร์เกินอะไรไม่รู้โอ้เบื่อ
ถ้าไม่ทำก็ยิ่งไปกันใหญ่นะ
ใช่ยิ่งยิ่งเรา
ยิ่งยิ่งไม่ทำนี่โอ้มาทำทีเดียวเจ็บเลย
อ่า
เจอปุ๊บต้องทำครับ
รถนี้ป้าแบบว่า ตกบันไดไม่ได้ขับรถมาสองเดือนกว่าทีนี้รถจอดนานทีนี้โอ้โหงานเข้าใหญ่โต
อ๋อโอ้โห สองเดือนนี่ไม่ธรรมดานะ
หกสิบห้าวันเดือนกว่าหนู
แค่ <laughs> แค่วันต่อวันนี่ก็โอ้ยอาชีพขับรถนี่แบบหนักเลยนะ
อาชีพนะนะ นะจากที่เคยได้สตางค์บ้างก็ไม่ได้เลยแล้วก็ใช้อย่างเดียวหนูเอ้ย
ใช่ อาชีพอื่นๆที่แบบรายได้แบบอันนี้แต่นี่รถนี่แบบโอ้วันหนึ่งวันหนึ่งขาดขาดไปเยอะมาก
ไม่ได้เลย มันกระดูกแตกกระดูกเท้าแตกไงแล้วทีนี้ใส่เฝือกอีกสองรอบมัน
อ๋อมันต้องรอให้มัน เข้าที่
โอ้แล้วเราก็อายุมากยังไงหนูเอ้ย
อืมถ้างั้นมัน
เหยียบยามันโคตรจะเครียดเลย
เออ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 
พอพอจับรถปุ๊บไอ้นู่นก็นี่ไอ้แล้วก็
รถก็เกิดเห็นเลืย
อ
มันไม่ได้ออกกำลังกายรถอ่ะ
ม ใช่
มันอยู่เฉย
ใช่ กินแก๊สกินก๊าซไปเอามันเสร็จมันเกียร์มาอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้เนี่ยลูกปงลูกปืนอะไรกันมั้ง
ๆครับ
ถ้าวิ่งตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกเวลาเลี้ยวแค่จะดังแค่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 
อ่าอ่า
เราก็หูดีจริงๆแหละ
เออใช่ใช่ใช่คือเราเราเป็นเจ้าของรถ
มันก็เงียบฟังใช
เราเป็นเจ้าของรถเราจะรู้
่ ใช่เพราะแค่
เพราะว่าสิ่งเนี้ยเสียงเนี้ยมันไม่เคยเกิดพอได้ยินปุ๊บมันเหลมันมันได้ยินเลย
มันไม่ใช่เรา
เออ
ต้องแก้ไขแล้วจริงๆรถมันขับดีนั่นแหละไอ้ไอ้คนเราก็ให้เขาไปขับเนาะโอ้โหมันขับจนสุดยอด
อ่า แต่เราเองเราเรารู้รถเราไง
เออแก๊สก๊าซน้ำมงน้ำมันแห้งแกงโอ้ยใจคอทำทำกับเราได้
ไปนู่นเลยครับ
จ้ะจ้ะ
ผมเห็นเขาเลี้ยวเข้าแล้ว
ข้างหน้าเลยนะ
นู่นข้างหน้านู่น
โอเค
ที่มีลูกศรสีเหลืองๆครับ
จ้ะ
ผมก็ไม่ได้สังเกตว่ามันซอยอะไร
ซอยอะไรสักอย่างสักซอย แต่มันมีไอ้ร้านแก๊สอยู่ใช่ไหมอยู่ขวามือเนี่ยโอเค
ใช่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  แยกทางเขียว เนี่ยครับเข้าไป
จ้ะ พี่ใหญ่ก็ไปก่อนพี่ก็ยังต้องลีลาเยอะ
อืมเขาเลี้ยวกว้าง
ใช่
เขาเลี้ยวฝั่งโน้นปุ๊บหน้าเขาไม่พ้น
เห็นไหมเนี่ยยืนเรียกแค่กิน อืมอืม
พูดถึงรถนี่ถ้าไม่ถ้าเกิดปัญหาแล้วไม่ทำมันอ่ะโอ้ย
ยิ่งปล่อย
ยิ่งปล่อยยิ่งหนักเลย
เนี่ยบางคนแท็กซี่บางคันอ่ะเราอายแทนเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ดังแขกขักแขกขักไปทั่ว ยังขับไปอยู่นะ
ไม่รู้ว่าบางทีรถแท็กซี่ประเภทนั้นคือรถเช่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ใช่รถตัวเอง
ถึงจะเช่าถึงจะอะไรก็ช่างอ่ะคุณก็ต้องนะดูแลมันไม่ใช่ไงขับรถดังแบบนั้นอ่ะ
คือก็มีนะสมัยโน้นนะไม่สมัยนี้ยังดีนะสมัยก่อนนี่แบบ โบกซวยขึ้นรถมาคนละคนละโอ้โห จะรอดไหมแล้วแอร์ก็แบบ
เออแอร์ก็ไม่เย็นใช่
สมัยโน้นอ่ะ ใช่คือแบบโบกปุ๊บโอ้ซวยแล้วทำไมรถคันหน้าไปก่อนวะ
อย่างอย่างนี้ก็ยังดีนะเดี๋ยวนี้ก็ยังยังมีแบบนั้นนะก็ยังมีคนที่แบบ
เออ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอว่าสมัยก่อนอ่ะ
ไม่รักษา เออ
สมัยก่อนนี่โบกคันหน้าไปปุ๊บคันนี้มาเจอไอเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้เช็คกันว่ารถแต่ขึ้นก็ขึ้นเลยพอมาขึ้นปุ๊บโอ้โห
เราจะรู้ได้ไงอ่ะเพราะว่าเออใช่เขาก็ยังขับอ่ะ
ช่วงล่างเกิกกักเกิกกักเกิกกัก ใช่
น่าแปลกใจอ่ะ
แต่แบบก็เข้าใจว่าอาชีพบริการบางทีรถ
มันถูกมันก็ต้องให้มันดูอยู่ในสภาพที่นะ
<laughs> ทุกวันนี้เจอทุกวันนี้มีแต่รถใหม่ๆนะผมว่าสังเกตดูทุกวันเนี่ย
ใช่ แล้วผู้โดยสารก็มีสิทธิ์เลือกอ่ะรถเยอะแยะ
นะ ใช่ใช่บางคนเขาก็ไปไปแก๊ปไปโบไปอะไรไป
ใช่
ปิด
บางคนนี่ขึ้นแล้วเขาขอลงเลยอ่ะเขาบอกเขาไปไม่รอดทั้งกลิ่นไม่สะอาดทั้ง
ใช่
เย็นก็ไม่เย็นทั้งโอ้ยสารพัดแล้วยังมาขับขับรถได้ยังไง
ครับ
อย่างนี้ใช้ไม่ได้
ตัวนี้ทางเลือกลูกค้าเยอะขึ้น
อืม จอยกันไปแถวแถวเดินเลือกทางไหนอยากไปเขาก็เรียก
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นแท็กซี่ขึ้นรถไฟฟ้ารถเมล์ขึ้น รถเอ่อแก๊ปส่วนตัวอะไรเงี้ย สมัยก่อนมีจริงๆแบบโอ้ยพลาดแล้วเจอรถอะไรเงี้ยแต่มันทำไงได้ละขึ้นแล้วอะ
ใช่
สมัยก่อนโน่นนะ ตัวนี้รถมีรถใหม่ๆสังเกตดู
ที่เรื่องก็ขำส่วนมากก็จะเจอ ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงนะ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เขาก็จะค่อนข้าง
อ๋อ
สะอาดใช่ไหมขึ้นไปก็บอกโอ้ยหนูทนไม่ไหวหนูยอมเสียสามสิบห้าบาทขอลงก่อน
อ๋อ ครับ อ่า
หายใจไม่ทั่วท้อง
อ่า
มันสกปรกเกินเนี่ยบางคนน่ะเราเห็นแล้วเรายัง
ครับ อืมขึ้นปุ๊บเขากดเนาะพอกดปุ๊บไม่ไหวเขาขอขอใจเลยไปลง
เออเออเออขอขอลงเลยอ่ะ
ครับ
ขอลง ไปไม่ไหว เขาพูดตรงมากนะ
อันนี้ก็ต้องอันนี้นะบางทีก็ต้องเข้าใจเขาเป็นลูกค้าไง
อืม
เขาเป็นลูกค้าบางทีเขาเจอแบบนี้ก็ต้องมองเหมือนกับเป็นกระจกเป็นกระจกสะท้อนให้ตัวเองแบบว่าเฮ้ยจริงขนาด
เขาก็ไม่ไหวอ่ะเขา เขาเสียตังค์อ่ะ
เออขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ย
เออ แต่บางคนเขาก็คิดไม่ได้นะเขาก็อยู่ของเขาเดิมๆแบบนั้นเออ
อืมเชยใช่ไหม
ฉันเป็นแบบนี้อ่ะ
บางทีผู้หญิงที่เขาก็ธรรมดาธรรมชาติแหละ
อืม
ผู้ชายบางทีก็ปล่อยปล่อยไป
โอ้ยผู้ชายบางคนเขาก็สะอาดเขาก็ไม่ได้มาแบบ
เออ
ถ้าเหลือเกินไปเราก็ไม่ไหวอ่ะ
เออ
เราว่าคุณก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเด้อ ใช่ไหม
ผมเลี้ยวผมเลี้ยวเข้าซอยข้างเอ้ยไม่ได้ตรงไปก่อนเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้มันเลี้ยวไม่ได้มีรถออกมาตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน เข้าซอยข้างหน้าได้
คันเดียวก็เต็มซอยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่ซอยย่อยไม่ใช่ ไม่ใช่หลัก
ไหนอ่ะ
เอ่อยี่สิบห้ายี่สิบสองข้างหน้าครับซ้ายมือ นะครับ